มาครับอุ้มพามาชมนะครับกับตัว Hiace นะครับสามารถทำอะไรได้นะครับผมก็นี่นะครับที่เห็นนะครับผมก็แปลงเป็นหน้า Majesty นะครับหล่อๆแบบนี้นะครับเป็นเซตแปลงหน้าของเรานะครับผมก็ด้านหน้านะครับเปลี่ยนไฟหน้านะครับกระจังหน้าเรียบร้อยนะครับไฟหน้าเป็นงานแท้ของ Majesty เลยนะครับปักตรงรุ่นนะครับไม่ได้ตัดต่อสายไฟด้วยนะครับผมแล้วก็สุล้อด้านข้างนะครับก็เปลี่ยนใส่ในส่วนของ Majesty เหมือนกันนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับลูกค้าไม่ได้ทำในส่วนของประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับแล้วก็เบาะนะครับลูกค้าเขาก็จะไปดำเนินการทำเองนะครับผมก็จะเป็นเบาะผ้ามาแบบนี้อยู่แล้วนะครับในส่วนของตัว Hiace นะครับผมก็นี่นะครับภายในแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูด้านหน้ากัน นะครับ ตัวด้านหน้านะครับผมก็ยังไม่ได้หุ้มในส่วนของลายไม้นะครับแบบที่เคยทำไปหลายๆคันนะครับผมก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะทำส่วนไหนนะครับผมนี่นะครับ เดิมๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวชมด้านหน้าอีกรอบหนึ่งกันนะครับ ด้านหน้าที่แปลงเป็น Majesty นะครับผมนี่นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับไฟหน้านะครับกันชนด้านหน้านะครับแต่งหล่อแน่นอนครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ